ฉลองตรุษจีน Tanya Autohaus จัดใหญ่ รับอั่งเปาส่วนลดสูงสุดมูลค่า 200,000 บาท ยังไม่พอ รับเพิ่มธัญญา gift card บัตรเติมน้ำมัน มูลค่าสูงสุด 2,000 บาท พร้อมของขวัญสุดพิเศษ ถุงส้มมงคล เสริมเฮงรับตรุษจีนนี้ ออกรถตรุษจีนนี้มีแต่เฮง ชอบคันไหนบอกมาธัญญาจัดให้ค่ะ มาที่คันแรกกันเลยนะคะ วันนี้ธัญญาจะพามาชมนะคะ BMW X5 xDrive 30D นะคะ คันนี้เนี่ยเป็นปี 2020 ไมล์ 70,000 เป็นตัวประกอบนอกนะล็อตแรกนะคะ มีไม่ถึง 50 คันในประเทศไทย นำเข้าโดย BMW Thailand นะคะ ซึ่ง QC รถคันนี้เนี่ยผ่าน QC จากทางเยอรมัน สำหรับ X5 คันนี้นะคะ จะได้เครื่องยนต์ดีเซล 6 สูบแถวเรียงขนาด 3,000 ลิตรนะคะ twin turbo 265 แรงม้า เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ขับเคลื่อน 4 ล้อ X-Drive อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันจะอยู่ที่ 14.5 กิโลต่อลิตร และรถคันนี้จะเป็นตัวชุดแต่งเต็มนะคะ ตกแต่งโดย M Aerodynamic ช่วงล่างเป็นแบบ Adaptive M ค่ะ และที่สำคัญคือยางใหม่4เส้นเลยนะคะ สำหรับตัวประกอบนอกนะคะ ก็จะมี Heads Up Display ขึ้นที่หน้าจอนะคะ จะบอกในเลขกิโลให้ค่ะ ตัวนี้ก็ถ้าตัวท็อปตัว M นะคะ ก็จะมีซันรูฟบานใหญ่ค่ะ ส่วนภายในนะคะก็จะได้ชุดแต่ง M Sport พวงมาลัย M ค่อนข้างที่จะออกหรูหราและออกแบบสปอร์ตนะคะ ส่วนเครื่องเสียงเนี่ยก็จะได้ Harman Kardon แอร์แยกอิสระซ้ายขวาเบาะคู่หน้าเนี่ย สามารถที่จะมี lumbar support นะคะ นวดได้ค่ะ ในห้องโดยสารค่อนข้างกว้างขวางนะคะสำหรับเป็นรถ Family ได้เลยนะคะ นั่งได้ถึง 5 ที่นั่ง เน้นความโอ่โถงกว้างขวางค่ะ ไฟ Ambient Light นะคะ ภายในห้องโดยสารสามารถปรับเปลี่ยนสีได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ ระบบฝาท้ายนะคะ เปิดปิดอัตโนมัตินะคะ สำหรับ X5 คันนี้นะคะ ราคาป้ายแดง 5,690,000 บาท แต่ณวันนี้ที่ร้านธัญญามีจำหน่ายเพียง 3,390,000 บาท ยังไม่หมดนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจ
รับอั่งเปาส่วนลดสูงสุด 200,000 บาท
คันต่อไปนะคะจะมาเอาใจสายสปอร์ตสุดหรูหรานะคะสำหรับ E200 Coupe ปี 2018 คันนี้นะคะ ไมล์เพียง 64,000 เท่านั้น ราคาป้ายแดงนะคะ ขายอยู่ที่ 4,690,000 บาท แต่ณวันนี้ร้านธัญญามีจำหน่ายเพียง 2,490,000 บาท ยังไม่หมดนะคะ ยังได้รับส่วนลดอั่งเปาอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวธัญญานะคะจะพามาชมนะคะว่า E200 Coupe คันนี้เนี่ยมีออปชันอะไรบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินรหัส M274 นะคะ 4 สูบ 2,184 แรงม้า เกียร์ 9 สปีด Steptronic สามารถขับช่วงล่างตัว dynamic ได้ถึง 5 โหมดค่ะกันชนหน้าหลังและสเกิร์ตข้าง AMG ล้อแม็กขนาด 19 นิ้ว AMG รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นสีสั่งพิเศษนะคะ Diamond White กระจังหน้า GT Grille ไฟหน้าแบบ Multi Beam LED ค่ะ เครื่องเสียง Burmester Surround 360 องศารอบทิศทางนะคะสำหรับเบาะคู่หน้าเนี่ยสามารถ memory ได้ 3 ตำแหน่ง และฝั่งคนขับสามารถ control ฝั่งคนนั่งด้านข้างได้ด้วยนะคะ มาที่คันสุดท้ายนะคะธัญญาจะพามาชมรุ่น GLC 220D 4MATIC ตัว Off-Road ปี 2020 คันนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยยังมีwarranty เหลือจากทางศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์ถึงปี 25 เดี๋ยวธัญญาจะพามาชมนะคะว่ารุ่นนี้มีออปชันอะไรบ้าง ตัวนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ รหัส OM651 ซึ่งมีขนาดเครื่อง 2,170 แรงม้า ไปตัวนี้จะเป็นเกียร์ 9 สปีด สามารถขับได้ทั้ง manual ออโต้สปอร์ต และสามารถปรับ paddle shift หลังคอพวงมาลัยได้นะคะทำให้เราสะดวกสบายในเวลาที่เราขับขึ้นเขาหรือลงเขา ดูถึงภายในกันนะคะ ตัวนี้ในเรื่องของตัวแอร์สามารถแยกอิสระซ้ายขวาได้ค่ะ ตัวโทรศัพท์ก็สามารถต่อบลูทูธได้นะคะ ส่วนตัวเบาะหนังตัวนี้จะได้เป็น Artico สีดำทั้งคันค่ะ เน้นในเรื่องของความสะดวกสบายแล้วก็ทำความสะอาดง่าย ภายในห้องโดยสารสามารถได้ถึงนั่งได้ถึง 5 ตำแหน่งด้วยกัน ผู้โดยสารตอนหลังก็จะมีในส่วนของแอร์ด้านหลังด้วยนะคะ ตัว dynamic นะคะสามารถปรับได้ถึง 5 โหมดด้วยกันค่ะสำหรับห้องเก็บสัมภาระเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างขวางและใหญ่โตมากนะคะ ตัวเบาะหลังเนี่ยสามารถพับได้เลยค่ะนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ ค่อนข้างกว้างเลย เหมาะสำหรับที่ว่าเราจะไปต่างจังหวัดเป็นรถ Family เดินทางได้เลยค่ะ ออกใหม่ป้ายแดงนะคะ 3 ล้านกว่า แต่วันนี้ทางร้านธัญญามีจำหน่ายเพียง 1,850,000 บาทสำหรับลูกค้าที่สนใจโปรอั่งเปาตรุษจีนนี้นะคะ มารับส่วนลดอั่งเปากับธัญญาได้เลยค่ะตรุษจีนนี้อย่ารอช้านะคะ ออกรถกับธัญญาไม่ต้องใช้เงินเลยค่ะ เครดิตดีออกรถ0 บาท ดอกเบี้ยพิเศษ 1.89% ตลอดอายุสัญญา รับอั่งเปาส่วนลดสูงสุดมูลค่า 200,000 บาท ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อธัญญาได้ที่ตามช่องทางนี้นะคะ หรือจะมาง่ายๆที่โชว์รูมหลังเมืองทองธานีเองค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ นึกถึง Premium Used Car นึกถึง Tanya Autohaus ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ ออกรถปีนี้มีแต่เฮงค่ะ